สินค้าแบรนด์แม่อีพิมพ์ถ้าไม่มีคุณภาพพิมพ์ไม่ปล่อยออกสู่ตลาด
พิมรี่พายแจงดราม่าสั่งผลิตน้ำปลาร้าจนติดหนี้ 14 ล้านบาท กลายเป็นประเด็นเดือดโซเชียลกันเลยทีเดียว เมื่อได้มีคุณกบ เจ้าของโรงงานน้ำปลาร้าได้ออกมาเผยเรื่องราวที่พิมรี่พายได้สั่งทำน้ำปลาร้ากับเธอจำนวน 1 ล้านขวด แต่ตอนหลังได้มายกเลิกสินค้าทำให้เป็นเหตุเธอติดหนี้จำนวนมากถึง 10 ล้านบาท เนื่องจากเจ้าตัวต้องไปกู้เงินมาทำโรงงานผลิตน้ำปลาร้าครั้งนี้ ทางนี้เพจบิ๊กเกรียนก็ได้ออกมาเปิดประเด็นกรณีนี้ที่คุณกบนักธุรกิจรายนี้ได้ออกมาเปิดเผยว่าพิมรี่พายได้ว่าจ้างให้คุณกบผลิตน้ำปลาร้าจำนวน 1 ล้านขวด และด้วยความที่พิมรี่พายเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงการทำให้คุณกบได้ไปกู้เงินมาจำนวนหนึ่งเพื่อสร้างโรงงานผลิตน้ำปลาร้าและส่งให้กับพิมรี่พายพร้อมกับถอยรถบรรทุกคันใหม่แต่กลับกลายเป็นว่าภายหลังพิมรี่พายได้มายกเลิกออเดอร์สินค้านี้คุณกบยังได้บอกด้วยว่าพิมรี่พายมียอดค้างชำระกว่า100 ล้านบาทและตีเช็คสั่งจ่ายสิ้นปีแต่นี่ปัจจุบันที่เตรียมฟ้องมีทั้งหมด 14 ล้านบาทนอกจากนี้คุณกบยังได้พบว่าพิมรี่พายได้ค้างเงินซัพพลายเออร์เงินหมุนที่ขายของได้มากมายอาจจะไม่จริงผู้เสียหายหลายรายได้ให้โอกาสพิมรี่พายในการชำระหนี้แต่มีการผันผ่อนข้ามปีและต้องงดส่งสินค้าไปจนถึงการยกเลิกสัญญาและได้มีการโชว์ภาพของคุณกบตอนที่เจรจาธุรกิจกับพิมรี่พายด้านเพจบิ๊กเกียนได้อ้างว่าคุณกบเคยยอมรับว่ามีความคิดที่จะทิ้งชีวิตเพราะเป็นหนี้ติดค้างทุกอย่างทั้งค่าผงชูรสค่าขวดค่าน้ำตาลค่าเครื่องจักรรวมไปถึงหนี้นอกระบบที่ได้กู้มาอีกทั้งเธอยังได้เป็นผู้ค้ำประกันรถบรรทุกส่งน้ำปลาร้าอีกด้วยเธอทวงหนี้จากพิมรี่พายแล้วทั้งอ้อนวอนและขอร้องให้รับน้ำปลาร้าที่ผลิตออกมาแล้วแต่กลับถูกด่าคืนนอกจากนี้ยังได้มีการโชว์ข้อความจากคุณเบนที่เรียกคุณกบว่าแม่โดยคุณเบนอ้างว่าตอนนี้ไม่มีเงินสักบาทขายทองมาทำโรงงานเอารถไปจำนำร้องไห้ทุกวันวิ่งไปยืมเงินทุกคนจนไม่มีคนให้ยืมขนาดจะพาพ่อไปหาหมอยังไม่มีเงินพาไปเลยในขณะเดียวกันพิมรี่พายก็ได้ออกมาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นว่าได้มีคนโทรศัพท์มาหาและแจ้งให้พิมรี่พายทราบและขอให้พิมรี่พายได้ออกมาชี้แจงไม่อย่างนั้นระวังลูกค้าจะหายแต่ทางพิมรี่พายก็ยืนยันว่าลูกค้าไม่หายอย่างแน่นอนตนยังได้รับออเดอร์หลายหมื่นออเดอร์แบรนด์แม่อีพิมยังมีออเดอร์ทั้งในไทยและต่างประเทศเข้ามาสินค้าของคุณกบไม่มีคุณภาพพิมรี่พายไม่สั่งทำและไม่ผลิตเคยเกิดกรณีพริกทอดที่มีวันที่สลับกันเท่านั้นพิมรี่พายก็เลยเลิกขายเลิกผลิตพิมรี่พายยืนยันว่าตนไม่ได้เป็นหนี้คุณกบแต่คุณกบมาเสนอขายสินค้าให้ตัวเองเมื่อสินค้าได้ผ่านมาตรฐานก็ปล่อยสู่ตลาดไม่ได้และตนยืนยันว่ามีหลักฐานเยอะมากแต่เรื่องนี้มันคือเรื่องของธุรกิจพิมรี่พายมีหลักฐานทั้งหมดและจะเอาหลักฐานไปเปิดในชั้นศาลเมื่อพิมรี่พายถูกถามว่าถูกทวงหนี้จริงหรือไม่ทางพิมรี่พายก็ได้บอกว่าตนไม่ได้เป็นหนี้เขาเขามาเสนอขายให้เองแต่การผลิตของไม่ได้คุณภาพมาตนไม่ทำเท่านั้นเลยตนทำแบรนด์ขนาดนี้จะปล่อยของไม่มีคุณภาพออกสู่นอกตลาดได้อย่างไรรวมถึงยังได้มีการโชว์แชทที่พิมรี่พายได้ส่งไปตำหนิคุณกบด้วยและบอกว่ารสชาตินั้นไม่อร่อยไม่เหมือนและมีกลิ่นซอสเข้ามาตอนที่ทำได้ชิมหรือไม่นำไปสู่การยกเลิกออเดอร์และจนถึงตอนนี้สินค้าล็อตดังกล่าวที่พิมรี่พายเก็บเอาไว้ก็ยังอยู่ในคลังสินค้าต้องถามก่อนว่าใครขาดทุนกันแน่ในขณะเดียวกันทางด้านคุณกบก็ได้ออกมาโต้กลับว่าในขณะที่ผลิตน้ำปลาร้านั้นทางพิมรี่พายได้ทำฉลากติดขวดขึ้นเองฉลากนั้นเป็นชื่อของพิมรี่พายร่วมกับแบรนด์น้ำปลาร้าของโรงงานคุณกบแต่มารู้ที่หลังว่าฉลากน้ำปลาร้าดังกล่าวถูกนำไปติดบนน้ำปลาร้าของโรงงานอื่นที่ผลิตขายให้พิมรี่พายเหมือนกันแต่โรงงานนั้นมีมาตรฐานที่แตกต่างกันบางเจ้าขวดไม่ดี เสียหายระหว่างขนส่ง และทำให้โรงงานของตนได้รับความเสียหายไปด้วย งานนี้ก็ต้องรอดูทางพิมรี่พายว่าจะออกมาชี้แจงถึงเรื่องประเด็นดังกล่าวอย่างไร เรียกได้ว่าตอนนี้ยังคงเป็นประเด็นเดือดกันอยู่ไม่น้อย